สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคาเฟ่หมาเชียงใหม่ประกาศปิดกิจการถาวรเซ่นโควิดพร้อมหาเจ้าของใหม่ให้น้องทั้ง ยี่สิบแปด ตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนอกจากจะส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากแล้วยังส่งผลต่อเศรษฐกิจกิจการร้านค้าบางแห่งจำใจต้องปิดตัวลงเพราะแบกรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นแต่รายได้นั้นกลับสวนทางกับรายรับดังเช่นกิจการของคาเฟ่สุนัขที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเมื่อวันที่สองสิงหาคมเพจ เฟซบุ๊ก Smile Dog Cafe คาเฟ่หมาเชียงใหม่ได้มีการโพสต์ปิดกิจการเนื่องจากผลกระทบจากโควิดพร้อมทั้งประกาศหาบ้านให้กับสุนัขในร้านจำนวน ยี่สิบแปด ตัวพร้อมตั้งเงื่อนไขผู้รับเลี้ยงโดยทางเพจได้ระบุข้อความว่าพวกเราจบแล้วในที่สุดสิ่งที่พวกเรากลัวที่สุดและไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับพวกเราจนได้นี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นที่ผ่านมาทางร้านทำดีที่สุดแล้วแต่ด้วยร้านได้รับผลกระทบมานานนับปีจนไม่สามารถไปต่อไหวการเลี้ยงน้องหมานั้นมีค่าใช้จ่ายสูงมากจึงต้องตัดสินใจเช่นนี้เรามีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่เห็นลูกค้ามีความสุขกับน้องหมามาเล่นกับน้องๆมีความประทับใจกลับไปทำให้เรามีลูกค้าประจำอย่างแน่นแฟ้นนี้เป็นหนทางเดียวที่ทุกชีวิตจะอยู่รอดจริงๆอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปอย่ามีดราม่าต่อพวกเราเลยหากพี่ๆท่านใดอยากมาอำลาน้องๆร้านเราจะเปิดถึงสิ้นเดือนนี้เพื่อให้ทุกคนได้มาบอกลาน้องๆเป็นครั้งสุดท้ายและในวันนี้เป็นต้นไปทางร้านจำเป็นต้องหาบ้านใหม่ให้น้องๆบางตัวขอคนที่รักและสนใจน้องจริงๆสามารถเลี้ยงน้องได้ไปตลอดชีวิตโดยมีเงื่อนไขในการอุปการะดังนี้หากใครสนใจรับอุปการะน้องหมาให้มาดูน้องและมารับน้องที่ร้านเท่านั้นอยากให้มาศึกษาลักษณะนิสัยของน้องด้วยตนเองว่าคุณจะเหมาะกับน้องตัวไหนมีเวลาตั้งแต่บัดนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้น้องหมามี ยี่สิบแปด ตัวติดต่อที่ร้านด้วยตนเองเท่านั้นไม่ติดต่อทางแชทนะคะทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์เรื่องราวเพื่อหาบ้านใหม่ให้น้องสุนัขจำนวนมากซึ่งล่าสุดได้มีผู้ที่สนใจรับอุปการะสุนัขทั้ง ยี่สิบแปด ตัวเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ